ว้ายว้ายว้ายกรีดมี glitter น่ารักมากตายห่าไม่อยากทิ้งเลย
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
เฮ้ย Powerpuff Girl จะทำหนังอะแล้วดูนักแสดงดิ แซ่บป่ะ Powerpuff Girl ตัวการ์ตูนในตำนาน
ของสาววัยใสสุด innocent อย่างเอลี่แบค
คือจะบอกว่าดิฉันอยากแต่งเป็น Powerpuff Girl มาก เพราะว่าคลิปแรกที่ฉันดังเนี่ยฉันจำได้เลย ฉันแต่งเป็น Powerpuff Girl ตัวใหม่ล่าสุดคือตัว Bliss นั่นเอง แต่ว่าตูนยังไม่เคยแต่งเป็น 3 ตัวเลย วันนี้จะแต่ง 3 ลุคเลยไหม หรือ รู้ละ 3 ตัวใน1ลุค <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WITCH'S LIST ค่ะ รายการใหม่ล่าสุดของเรานะคะ คือ WITCH'S LIST นะคะ Witch ที่มาจากคำว่าแม่มด List ที่มาจากว่าคำว่าเลือกหรือแบบรายการที่เลือกนะคะ รายการนี้ตูจะเป็นรายการที่เลือกของเจ๋งๆคูลๆมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะ จริงๆ คือ WITCH'S LIST เนี่ยมันมีมาหลาย EP ละ ก็ตูใส่หัวข้อไว้แล้วนะคะ แล้วก็ทำ playlist ไว้แล้วนะคะ ใครอยากดูก็เดี๋ยวตูใส่ลิงก์ไว้ใน description box นะคะ ไปดูได้นะคะ ของแปลกๆต่างๆ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะรีวิวกันนั้น เราเกริ่นไปแล้วเป็น Powerpuff Girl เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางของเราเนี่ยต้องเป็น Powerpuff Girl ปะ ราคาที่ได้มานะคะ ก็เป็น 3,970 บาท ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยเยอะมากๆ ก็จะให้ดูกันเลยมาค่ะ ทุกคนขาน่ารักมาก คือจะบอกว่า line up นี้เป็นเครื่องสำอางของ Color Pop นะคะ X กับ Color Pop ในกับอะไร <laughs> Color Pop X กับ Powerpuff Girl ค่ะ นั่นเองนะฮะ อันนี้คือโยนทิ้งไปเลยทันทันทันน่ารักมาก น่ารักละ ความโก๊ะความไลเหมาะกับสาว Powerpuff ปะอ่ะ มีมาทั้งหมด 3 อัน อันนี้คือ Roller Gloss 3 อันนี้คือต่างกันที่กลิ่น สีแดง Watermelon สีเขียว Green Apple สีฟ้าคือ Blue Raspberry ต้องลองทุกอันนะมันจะได้รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอ่ะ เหมือนแก้วเหมือนกันนะทุกคนแต่เป็นเหมือนพลาสติกแบบแข็งเอ้ย เป็นโนลูกกิ้ง super กรีด เฮ้ย เป็นไรตูนเฮ้ยคือมันมีกลิ่นแบบชัดเจน ว่าเป็นกลิ่น watermelon bubble ค่ะ สีฟ้า คือเหล็กอ่ะมันเย็นมันทำให้ความรู้สึกที่เราลงไปมันแปลกกับแบบ มันเหมือนเอาโรลออนทาจักแร้มาทาปากอ่ะ ตูนว่าเขาเป็นแบบว่า gloss บำรุงปากปะไม่เชิงเป็นแบบ gloss แบบ top coat กับลิปต่างๆ อะไรประมาณนั้นไหมต่อ อันนี้คืออย่างว่า Ultra Super Powers Lip Mask Duo สีน่ารักมาก ทุกคนเป็นลิปแบบทาตอนกลางคืนเหน ว้ายว้ายว้ายกรีดมี glitter กลิ่นแบบ feel butter เนยๆ วิหอมเหมือนขนม แกมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยแบบ ต่างกันเลยเป็นคนละสูตรไปเลยอะแกว่าต่างปะ อันนี้คือดูเหลวมากอันนี้คือแข็งไปเลยอันนี้ไม่เป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นอย่างเงี้ยมันจืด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 อ่ะจืดอ่ะควักเล่นหมดเชื่อกูปะ ต่อมา กีบ เสียงเป็นไรคิวว่าทุกคนกิฟติดเลยติดเลยกิฟเหมือนพวกตัวระบาดอ่ะมันบางบาง บาซัม บาเบล บาดาคับ สติไม่ดีหรือเปล่า ต่อไปมันเป็นcolor stick นะคะแต่ว่ามาในแบบธีมตัวร้ายคือฉันชอบตัวร้ายของ Powerpuff Girl มากโมโจโจโจ Princess ฮิมเฮ้ยน่ารักมากตายห่าไม่อยากทิ้งเลยก็แกะมามันไม่มีลายอะไรอ่ะไม่ติดลายไว้ตรงดินสออ่ะ โอ้ แทนแทนสามสีแบบนี้ค่ะสีตามตัว Powerpuff ทั้ง3เลยนะคะ สวอชเริ่มแกสีน่ารักมากมันเป็นแบบวาว glitter shimmer อันนี้คือต้องไปใช้ตอนไหนคะเนี่ยใช้สำหรับแบบทาถูทาถูทั้งตาเหรอต่อไปคือสีปากแก้มค่ะ อันนี้เป็นกระดาษนะคะแล้วก็ปั๊มนูนๆนะคะตัวการ์ตูนจะนูนนะคะชื่อสีนี้คือ Fighting Crime นะคะโห โอ้โห แม่เงยอันนี้เอาไปทาตาหรือเปล่าคะไม่ทราบอุ้ยไก่น่ารักจังเลยสีนี้ Saving the World ค่ะเป็นสีแบบ coral ปะการังแต่จากที่ดูเนี่ยคือแบบมัน matte อะมันไม่มี shimmer เลย อาจจะทำให้ดูแก๊สได้อะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองกันหมดเลยวันนี้ Press Powder Palette นะคะเป็นสีตาสีตาสีตา น่ารักมาก สีใช้ยากจังเลยเครียด <laughs> แต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันอ่ะสุดท้ายแล้วทุกคน Drama Bomb Bubble Bath Bar เฮ้ยเป็นBubble Bath อะทุกคนมันเป็นแบบเหมือนโยนลงไปในแบบอ่างอาบน้ำแล้วมันก็จะทำฟองนะคะเป็นรูปดาวแล้วมีมาอันเดียวคนเราอาบน้ำวันเดียว ตลอดไปจากที่ดูแล้วเนี่ยยากเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราจะเล่นได้แค่สีตาเนาะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะนิดนึงไปลง skin คิ้ว contour ต่างๆให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
แชนซะดาน come back นะคะ ไปทาตาสีขาวมา คือจะบอกว่าไม่มีใน palette นะสีขาวไปขโมยอันอื่นมา เพื่อความแบบติดชัดสีแน่นให้ทุกคนได้เห็นกัน มาพร้อมละ เอาบอกตรงๆนะว่าคิดยังไม่ออกเลยว่าจะแต่งแบบโทน feel ไหน เราก็จะลงสี Crime Fighting ก่อนนะคะ สีน้ำตาลนี้ ไม่รู้จะลงทำไม <laughs> สีนี้ ลงไปก่อนเผื่อรู้ว่าจะแต่งยังไง สีชมพูเลยละกัน oh my god ความ fall out ยิ่ง oh my god oh my god มัน patchy อะทุกคน มันติดแบบไม่เท่ากันอะเฮ้ยทุกคนตูนว่ามัน เหมือนไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มันเริ่มแปลกๆละ อ่ะตัวลงสีเขียวต่อซิลิโคค่ะ สีมันออกไปทางแนวแบบพาสเทลอะทุกคนมันไม่แจ่มวาวอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหน พอแบบ blend อะสีชมพูหายหมดเลย คือเป็นสีตาที่ไม่เน้นติดบนตาหรือเปล่า หรือยังไงวะ แต่ไปเน้นติดบนแปรง ฮะ เริ่มงง อะไรอะมองไม่เห็นความสวยเลย อะไรวะ ที่แปรงชัดมากแบบแจ่มอะ ซีด ซีดมากตูนไม่เข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่สวยเลย eye primer ก็ลงแล้วอ่ะ คือมันไม่สวยที่สีอ่ะ แกมันไม่เห็นเหมือน ตรงนี้เลย เหมือนพาสเทลวันเนี้ย ทำอะไรให้ดู นี่สีพาสเทลนะ เขียนว่า palette ชื่อว่า Pastel God อันนี้คือ Pastel God อันนี้คือ Powerpuff Girl ฮะ คือ Powerpuff Girl อะ patchy มากแบบ ไม่ติดอะเอาว่าง่าย น้อยใจอะ เสียดายตังค์คือมันเป็น Powerpuff Girl มันต้องสีสันสดใสถูกไหมหุ้ยแกแต่พอฉันใช้นิ้วที่ตามันติดแจ่มมากเลยว่ะ สีฟ้ามันแจ่มขึ้นมากเลยอะอีบ้าแต่มันหมดยุคจะมาใช้นิ้วแต่งหน้าแล้วปะอุ้ยดูดิดูดิดิ สีชมพูแจ่มขึ้นมาก ใช้นิ้ว ใช้แปรง หรือเป็นคอลเลกชันที่ใช้นิ้ว แต่เราไม่ได้อ่าน เฮ้ย ติดดีเลยอ่ะ คือต้องใช้นิ้วเหรอ เละเทะมากเลย ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย เละมาก ไม่สวยเลย ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้วโว้ย หงุดหงิดอ่ะ ไม่ต้องสรุปแล้วเนาะ ได้แค่นี้แหละ เศร้า ไม่สวยเลย ใช้นี่ต่ออะไรเนี่ย Color Stick สีโมโจโจโจค่ะสีเขียวคอยดูนะไม่สวยอีก จะเขียนตรงกลางเลย เละแน่ แบ่งไปเลยอีดอก พอเบนมันไม่สวยใช่ไหมแบ่งไปเลยจบอยู่ของใครของมันจบ เละเดทุเรศเดพังทลายเดแต่อีสี stick อันเนี้ยสวยนะเนี่ย อะไรหรอแต่งตาอะไรหรอคะพี่ตูน อัปรีมากตรงนี้คืออะไร เฮ้ยทุเรศมากเลยอ่ะอุ๊ยพังพินาศเดทุเรศมากเลยอ่ะ มันทุเรศตั้งแต่สีตาแล้วว่าสีชมพูเยี่ยสุดๆเกินคำว่าเยี่ยอีดอกใช้คำว่าอะไรดีบรรลัยกันเนาะเชื่อป้าฉันไม่เคยแบบใช้ของ ColourPop เลยอะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ซื้อมาแต่คือจากรีวิวที่ดูๆอะคือสีสวยสีชัดไม่อยากจะเชื่อว่าชีแกง ColourPop ชีแกง เดี๋ยวไปติดขนตาปลอม ให้ใหญ่ ให้มันบัง ติดเพชรเยอะๆให้มันบังสีตาแล้วเดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
สุดจะเหลืออดทนแล้วเริ่มไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะแต่ว่าเราเหลืออันนี้อยู่สีปัดแก้มที่ยังไม่ได้รีวิวมึงว่าสีแรงปะ
อนิเมะเหมือนกัน
ไม่มันแรงเกิน งั้นเดี๋ยวตูนขอเลือกใช้เป็นสี
อันนี้
ใช่อันนี้ละกัน Saving the World ค่ะหุยสีปัดแก้มสวยมากหุยสีปัดแก้มเนื้อด้านสวยมากคือปกติตูนไม่ค่อยใช้สีปัดแก้มเนื้อด้านตูนรู้สึกว่ามันแก่ใช่ปะแต่สีนี้มัน สดใสอ่ะมันเลยดูไม่แก่มากแต่สวยมากเลยอ่ะโอ๊ยเช็ดลิปมาร์กนะคะที่ทาไว้เดี๋ยวตูนจะเน้นเป็นลิปกลอสของเขาแล้วกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนขอบปากใช้สี เข้มๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวลงลิปกลอสง่ายๆแล้วกัน เมื่อกี้ตูนใช้สีฟ้ากับสีชมพูไปใช่ไหมเดี๋ยวใช้สีเขียวค่ะ Buttercup โอ้ยเหมือนซูกัส อ๋อหิว หิวเหมือนซูกัสอ่ะเดี๋ยวกลับมา finish look ในที่สุดเราก็ทำลุคนี้สำเร็จ <laughs> ตอนแรกคือคิดว่าเอ้ยจะทำยังไงให้3ตัวมันอยู่ในตูนคนเดียวนะคะก็เลยทำอย่างนี้ผมสีดำ Buttercup ผมสีบลอนด์ของบับเบิลผมสีส้มของบอสซัมเห็นไหมล่ะ เสื้อของ Buttercup สีเขียวกระโปรงสีส้มบอสซัม ต่างหูกับ choker สีฟ้า bubble เห็นไหม รวมกันในหนึ่งคนก็เลยสติไม่ดีกว่าเดิมดูเป็นบ้าเป็นบออ่ะเรามา final thought กันว่า wish list อันไหนที่ wish จะ list จริงๆนะคะหลังจากที่ดูคลิปไปแล้วหลายๆคนคงจะรู้ออกว่าอันไหนคือไม่ชอบเอาไม่ชอบที่สุดไม่ที่สุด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 เลยสีตาทุกคนมันไม่ชอบจริงๆแต่ว่าตูนแอบเอาสีไฮไลท์สว่างๆมาทาตรงโหนกแก้มนะคะก็ได้เป็นไฮไลท์น่ารักน่ารักอยู่แต่ว่าสีตาอื่นๆเนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเพราะว่ามันไม่ติดอะหลุดแล้วเห็นปะ จะให้ดูไงดีวะนี่สีชมพูหลุดแล้วสีเขียวหลุดแล้วตรงบริเวณประมาณนี้นี่หลุดหมดแล้วสีตา ColourPop เป็นอย่างนี้หรอจริงๆแล้วอะคืออยากจะรู้มากติดที่แปรงแต่ไม่ติดที่ผิวหรือยังไงอยากรู้มากนะอ่ะและถึงสิ่งที่ชอบที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนมีและได้ลองใช้นะคะคงไม่พ้นอันนี้ซึ่งสีปัดแก้มนั่นเองตูนชอบมากคือมันเฮ้ยพอปัดลงไปมันสวยอะละมุนแล้วมันก็เป็นสีแบบด้านที่แบบดูไม่แก่สีมันสดชื่นดูผิวสวยแต่เดี๋ยวเราจะลองสีนี้กันเพราะสีนี้ไม่ได้ลอง Fighting Crime นะคะโหสีคือมาเจนต้าติดม่วงมากหนักกว่าเดิม บางคนสติไม่ดีกว่าเดิมมันชมพูมันแต่พูดถึงอะมันไม่ได้ pick up สีขึ้นมาเยอะเหมือนกับบนตลับนะมันก็เลยดู soft ๆแหละอย่างว่าสีตายังจะไม่ค่อยติดเลยสีแก้มติดเท่านี้ก็โอเคละไม่ต้องติดมา คือเข้าไปดูใน Instagram ColourPop มาใช่ปะไปดูแบบพวกตัวอย่างที่เขาแต่งคืองงเขาแต่งไงได้อย่างนี้คือสีมัน blend สวยมากเลยอะเฮ้ยมันเป็นที่แปรงหรือเป็นที่เราอะฉันไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่ทั้งหมดโดยรวมนะคะก็สิ่งที่ยังไม่ได้ลองก็คือ Bubble Bath อันเนี้ยเดี๋ยวจะไปถ่าย story ลองละกันแล้วก็รอติดตามได้ใน Instagram ตูนนะคะอะไรยังไงเนาะอันนี้แต่มันไม่น่าพิเศษอะไรมากเพราะมันเป็นแค่ Bubble Bath โดยรวมตูนรู้สึกว่าคอลเลคชันนี้น่ารักมากตรงที่ว่าเขาใช้ Powerpuff มาเป็นธีมหลักใช่ไหมสีก็น่ารักดีแต่ว่าบางอย่างก็คือใช้ไม่ได้จริงแต่บางอย่างก็คือทำไมทำมาเยอะเกิน gloss อะไรเงี้ยมี gloss ไม่พอมีลิปบาล์มเนี่ยมันงงเข้าใจปะมันเป็นลายที่มันคล้ายๆกันมันทับๆกันมันดูใช้ได้น้อยเนาะส่วนลิปบาล์มนี้โอเคโอเคเลยแต่ถ้าใครชอบ Powerpuff Girl จริงๆตูนก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้ก็ได้แต่ใช้ไม่ได้จริง งงอ่ะมองตรงเศร้าเสียดายเงินแต่ว่ามันน่ารักไงแล้วหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จเพราะเราบ้าๆบอๆกันไปด้วยกัน <laughs> อ่ะจบแล้วคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าลุคฉันน่ารักมากมันพอจะดูเป็น Powerpuff ไหมหรือพอจะดูเป็นลุคแบบสติไม่ดีไงใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์มาด้วยว่าตูนสวยมากสวยสุดๆสวยไม่มีใครเทียบได้ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย love you
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.